เป็นระบบ อืม เท่านั้นแหละ ใส่ สีชมพูใส่ตอนไหนสีชมพูอ่ะ เออใส่สีชมพูแหละใส่สีชมพูแหละ
ก็สลับ ก็สลับกันเลยเออ
เออ
แล้วบอกว่าให้เราอ่ะคือว่าได้คนละ100แทนว่าที่แทนที่จะให้จริงบางครั้งมันมากลับลำก็มีบอกว่า ไม่ได้ ไม่ได้หรือว่า
อืม
ใส่ให้สุดเลย เฮ้ยถูกทางหรือเปล่า
อืม ผิดผิดผิด
เอาขาสองขึ้นสิ
ต้องเอาอันนี้ขึ้น
เราจะทำแบบไม่หลับ
อืม
รู้ไหมว่าทำอะไร
อย่างนั้นอืม
ทำตอน คนนั้น
อืม
ที่มันออกมา เราเนี่ย คือครอบครัวคนที่เรารัก
อืม
แต่ที่เราทำ ทำไมว่าถ้าจะตอบ
เกินด้วยไหมน่ะ เดี๋ยวเราเกินมากไม่ต้องเกินมากเอาใส่อีก เอาสีชมพูสองอัน นั่นไงคะวางนั่นไง
ถ้าเราทำ
เออเอาสีเขียวสี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ชมพูสองอันแล้วก็ปิดฝาเลย สีชมพูใส่
ถ้า แบบเขา โยนไปให้เลยก็ได้นะคุณจะเอาไป
อืม
เชื่อไหมว่า
ต้องใส่ด้วยสีเขียวอีกอันหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอันนั้นน่ะ
อืม
ใส่สีเขียวอีกอันหนึ่งลูกแล้วก็ปิดตูด
ต้องใส่สองสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใส่หมดเลยเนี่ย เพราะของมัน15แถวนะ
ป้าบอกให้ใส่หมดเลย
เหลือสี
แล้วหลอดมันจะม้วนได้หรือมันจะเก็บตูดได้เต็น่ะ
เหลือสีชมพูไว้อันเดียว
เพราะนี่แหละเขาอะ50-50เลยนะเขาบอกว่า
อันไหนม้วนได้
เนี่ย
จริงๆแต่ถ้า
ต้องดึงขึ้นอีกเตี่ย
เอาเงินสดไปเขาบอกเลยเขาเสียก่อนเขาไม่ยอม
เอาออกก็ได้ตัวนั่นนะ
อืม
ก็เขาไม่ได้ให้ใช้หลอดสั้นเหมือนอีนั่นเนาะ
ฮะ
ก็เขาให้ใช้สองอันยาวแบบนี้ถ้าที่ดูของอีก่อนหน้านี้
เอ้า เอาของอีนี่มันหลอดสั้นไม่ใช่เหรอก็ดูตามของอีนี่เนาะ
อืมทำไปด้วย
เออเอา เก็บใส่ไหนนะปะเนี่ย เก็บใส่อันนี้หรือเปล่า
ก็ต่อกันก็ได้ตัวนี้เอาต่อ
เออ ทำกดไว้นะ เอาอีกสองขา เอาอีกสองขา อืม อีกขาหนึ่งมันเนี่ย มันห่างกันช่างมันเราค่อยจับเอา โอ้ยวางหัวหน่อย ครบแล้วเต้ ครบแล้วป้าทำไม
อืม
ป้าทำฝั่งนี้ก่อนเต้
เอาตัวไหนก็ได้ล็อกไว้นะ เนี่ยล็อกไว้เฉยเนี่ยล็อกแบบนี้มา
ฮะ
เนี่ยพับมาล็อกกันไว้เนี่ย
อ๋อ ตัวในนี้เหรอ
อืม เอาตัวสีม่วงก็ได้นะเออ สีม่วงนะ เอาสอดล็อกไว้
นะเสียบสีเขียวนะอ้วน เสียบเข้าไปในสีเขียวเลย
แสดงว่า อาจจะมีแม่ก่อนด้วย แต่ว่าเรา
เอาลงมาเนี่ย เอาฟันปลามันลง ลงมาทางนี้สิ เออ หืม เอาซี่ที่สอง อืม ครบยัง ถอนปลามันลง เอาซี่ที่สาม ซี่ที่สามก่อน
ไม่มีส่วนไหนคำไหนที่ด้อยค่าเลย ใครที่น้องอุ๋งอิงพูดถึงหรือกำลังติดตาม นั่นแสดงว่าน่าสนใจ และเชื่อได้เลยว่าหลังจากนั้น FC ของน้องอุ๋งอิงก็จะเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
ไม่ถูกข้างบนนี่แหละ
ตรงไหนอะที่บอกว่าไม่มีมารยาท
ข้างล่างสวยแต่ข้างบนไม่สวย
มันเป็นการแนะนำตัว
ฮะ
และเป็นการบอกความรู้สึก บอกที่มาของการเข้ามาติดตามศิลปินนั้นๆ ว่าเราเป็น FC ของใคร และรู้จักพวกเขาได้ยังไง คนที่คิดดี ทำดี มีจิตสำนึกที่ดีอ่ะเขาไม่คิดว่าเนี่ยเป็นการด้อยค่าศิลปินที่เราไปให้กำลังใจเลย มันเป็นการดีซะอีก เขายิ่งจะชื่นชม ดีใจ ที่มีคนเข้ามาติดตามผลงานมากมาย และศิลปินเหล่านั้น เขาก็พากันขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋ง และก็ FC ของน้องที่เอ็นดู และก็มาให้กำลังใจพวกเขา ก็มีแต่คนที่ใจแคบขี้อิจฉานี่แหละ ที่คิดว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งนะบางทีน้องอุ๋งอิ๋งเองก็อาจจะโหลดสาวสักตัวหนึ่งอาจจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่แค้นไม่เคืองตุ๊กแกเฒ่าแบบนี้ก็ได้ แต่เฒ่าแล้วมันก็ต้องคิดให้ได้ด้วยเด้อว่าเราเฒ่าเราควรจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เด็กรุ่นหลังมันเคารพ ไม่ได้เฒ่า เพราะว่าให้เด็กรุ่นหลังมันถอนงอกแม่น่าอายซะจริง